อ่ะเรามาต่อกัน ในเรื่องของ จำนวนตรงกันข้ามนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ไปบวกลบเรามาดูเรียนเนื้อหาแป๊บเดียวครับเรื่องของจำนวนตรงกันข้ามกันก่อนนะครับ เมื่อเราพูดว่าจำนวนตรงกันข้ามเนี่ยครับ ง่ายมากครับก็ถ้าเจ็ดนะครับกำหนดตัวเลขมาเจ็ดตัวตรงกันข้ามของเจ็ดก็คือลบเจ็ดแบบนี้ครับง่ายมาก เจ็ดตรงนี้ก็คือบวกเจ็ดโอเคไหมครับถ้าเกิดเป็นจำนวนตรงกันข้ามของบวกเจ็ดก็คือลบเจ็ดครับก็คือเปลี่ยนแค่เครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบแค่นี้ครับก็เป็นจำนวนตรงกันข้ามแล้วโอเคไหมครับ ถ้าเกิดครับ เอาตัว m ละกันครับถ้าเกิดเป็นจำนวนตรงกันข้ามของ m ก็คือลบ m ครับง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิด กำหนดครับว่าถ้าเกิดหนึ่งร้อยครับโทษครับลบหนึ่งร้อยจำนวนตรงกันข้ามของลบหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยครับหรือว่าบวกหนึ่งร้อยนั่นเอง ง่ายมากครับเรื่องนี้ไม่มีอะไรครับ โอเคไหมครับเข้าใจเรื่องของ จำนวนตรงกันข้ามไหมครับ อ่ะ ถัดมาครับเรา มาดูกันเรื่องของบวกลบจำนวนเต็มบ้างนะครับ การบวกการลบจำนวนเต็มเหมือนเดิมครับก็ไม่ยากเหมือนกันครับแค่เราเข้าใจเราก็สามารถทำมันได้แล้วนะครับ จดครับว่า เต็มบวก ถ้าเกิดไปบวก หรือลบเต็มบวกนะครับ คำตอบที่ได้ครับ ก็คือปกติ ปกติทั่วไป ที่เรา คิดกันนะครับ สิ่งที่บอกว่าปกติเพราะว่าเหมือนเราคิดอยู่เป็นพื้นฐานทุกวันแล้วครับ ก็คือ สมมติหนึ่งร้อยเนี่ยครับไปบวกกับสองร้อยแบบนี้ครับปกติก็คือสามร้อยครับหรือว่าหนึ่งร้อยลบห้าแบบนี้ครับก็คือเก้าสิบห้าครับปกติที่เราสามารถคิดกันได้ครับแต่ที่มันเพิ่มเติมมานะครับในระดับม หนึ่งเนี่ยครับก็คือ จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะครับที่เราเพิ่มขึ้นมา อาจดก่อนครับว่าถ้าเกิดเป็นเต็มบวกกับเต็มลบครับตัวอย่างนะครับ เช่น เจ็ดสิบครับเป็นเต็มบวกใช่ไหมครับมาบวกกับเต็มลบเต็มลบก็คือ สมมุติเป็นลบสามสิบละกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับ ความเข้าใจก่อนนะครับเราลากเส้นจำนวนมานะครับ ลากเส้นจำนวนมาตรงนี้ครับศูนย์ นะครับอ่ะ ตัวเลขอาจจะเยอะไปนะครับอ่ะ เอาใหม่เป็นตัวเลขน้อยๆก่อนนะครับเอาเป็นตัวเลขน้อยๆก่อน เอาเป็น สมมุตินะครับ เอาเป็นสองละกันเนาะ อ่ะ เอาเป็นสอง มาเป็น มาบวกกับลบสาม แบบนี้ครับ ทำยังไง วิธีการครับ เราก็ลากเส้นจำนวนมานะครับ ลากเส้นจำนวนมา ตรงนี้ครับ คือศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็คือลบหนึ่ง ตรงนี้คือลบสอง แล้วก็ตรงนี้ก็คือลบสามนะครับ ตรงนี้ครับก็คือหนึ่ง ตรงนี้ก็คือสองนะครับ ถ้าเกิดสองบวกกับลบสามเนี่ยครับ สองให้เราปัก ปักตรงนี้ไว้นะครับ สอง แล้วบวกกับลบสามก็คือบวกกับลบสามครับ ก็คือลบครับหนึ่งนะครับ สอง แล้วก็สาม มันจะตรงกับตำแหน่งลบหนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็สามารถตอบได้เลยครับว่าตอบนะครับก็คือลบหนึ่ง ตอบว่าลบหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมติเป็น เอ่อ สามบวกกับลบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสามบวกกับลบหนึ่งนะครับ โอ๊ยขอโทษครับ ถ้าเกิดเป็นสามบวกกับลบหนึ่งนะครับ ให้เราลากเส้นจำนวนมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ครับก็เลขศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ ตรงนี้ครับเป็นลบหนึ่ง ถ้าเกิดสามนะครับ อ่ะ เราก็ปักหลักที่สามเลย แล้วก็ลบบุโทษครับ บวกกับลบหนึ่ง ก็มาทางซ้ายอีกหนึ่งตำแหน่งครับ มันจะได้ตรงกับเลขสองใช่ไหมครับ ตอบเลยครับ ก็คือเลขสอง จริงๆครับ มันก็จะเท่ากับสามลบกับหนึ่งนั่นเอง ใช่ไหมครับ อ่ะ มันก็คือเท่ากับสามลบกับหนึ่งนั่นเองครับ ง่ายๆ จบไปแล้วนะครับ จำนวนเต็มบวกมากับจำนวนเต็มลบ ถัดมาครับ ถ้าเกิดเป็นจำนวนเต็มบวกมาลบกับจำนวนเต็มลบบ้างล่ะครับ ถ้าเกิดนะครับกำหนดนะครับ เอาเป็น สี่ลบกับลบสามนะครับ สมมติ สี่ลบกับลบสาม วิธีการนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยครับ อันนี้มันคือเป็นเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายเดียวกันเนี่ย ให้เราเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามของลบก็คือบวกนะครับ มันจะเท่ากับสี่บวกสามนั่นเองครับ ก็คือเท่ากับเจ็ด โอเคไหมครับ ง่ายมากเลยครับ เอาเป็นอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นห้าอ่ะห้าลบกับลบแปดนะครับ ถ้าเกิดเป็นห้าลบกับลบแปด ตรงนี้ครับมันมีเครื่องหมายเหมือนกันครับ ก็คือลบกับลบ ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน ให้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามครับ ก็คือบวก โอเคไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นบวก เพราะฉะนั้นห้าบวกกับแปดจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ มันก็จะได้เป็นสิบสามเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ อ่ะ โอเคนะครับ ง่ายมากเลยเนาะ ถัดมาครับ ถ้าเกิดเป็นจำนวนเต็มลบ มาบวกกับจำนวนเต็มลบบ้างล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดนะครับเป็นลบสามมาบวกกับลบสี่อ่ะนะครับอ่ะวิธีการเนาะเราก็ต้องลากเส้นจำนวนมาครับอ่ะให้เราลากเส้นจำนวนมานะครับ ตรงนี้ครับศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะครับ เดี๋ยวขยับหน่อยนะครับนะครับไล่ไปครับลบหนึ่งตรงนี้ก็คือลบสองนะครับ ตรงนี้ก็คือลบสามตรงนี้ก็คือลบสี่นะครับ ตรงนี้ก็คือลบห้าเนาะตรงนี้ก็คือลบหกครับ ตรงนี้ก็คือลบเจ็ดนะครับอ่ะลบแปดแค่นี้พอครับอ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดลบสามตรงนี้ครับ ให้เราปักหลักที่ลบสามตรงนี้ไว้นะครับลบสามแล้วบวกไปอีกลบสี่ก็บวกไปอีกสี่ครั้งครับหนึ่งสองสามสี่มันจะตรงกับลบเจ็ดใช่ไหมครับ ตอบครับลบเจ็ดง่ายมากเลยนะครับอ่ะเอาอีกสักตัวอย่าง